아직 난 널
ค่ะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ร้านเมย์ซักอบรีดนะคะ
잊 지
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับพี่เมย์กันนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะ ว่าวันนี้เราพี่เมย์มีโปรโมชั่นดีๆอะไรเสนอให้กับทางลูกค้าเราบ้างนะคะ เชิญพี่เมย์ค่ะ
อ๋อ โปรโมชันทางร้านเราก็มีหลายรายการนะคะ อย่างเช่นรายเดือนอันดับอันดับแรก ถ้าใช้บริการของเรารายเดือนต่อคนนี้ก็หกร้อยบาท ก็จะได้สแตมป์หนึ่งดวง ครบห้าครั้งก็จะได้ point ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบแต้ม หรือเป็นถ้าเราไม่อยากสะสมแลกของก็จะเป็นส่วนลดในร้านได้ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ส่วนใหญ่อ่าลูกค้าที่มานี้จะใช้ในส่วนของบริการแบบรายเดือนหรือว่ารายวันนะคะ
อ๋อมีทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าส่วนสำหรับรายวันสำหรับรายชิ้นก็มีโปรโมชั่นให้นะคะ อย่างเช่นใช้บริการของเราครั้งละหนึ่งร้อยขึ้นไปก็จะสแตมป์หนึ่งดวง ครบสิบดวงก็จะได้สองร้อย point ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ทางพี่เมย์ก็ลูกค้ามากมายเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นแถวนี้หรือว่ามีหลาย
ใช่ มีทุกที่เลยค่ะ ตามหมู่บ้านอะไรเราก็ส่ง
เห็นได้ยินว่ามีบริการส่งถึงที่ แล้วก็แล้วแล้วในส่วนของรับล่ะคะ
ใช่ เออรับอะไรนะ
รับไปรับถึงที่ด้วยไหมคะ
อ๋อไปรับค่ะ ไปรับไปส่งให้ถึงที่เลย
ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะมาเลย อยากจะมาส่งเองบ้างอะไรเงี้ยสามารถมาได้ที่ไหนรบกวนพี่เมย์แจ้ง
เอ่อที่ตั้งของเรานะคะก็คือ วี ไอ พี Home สามเข้ามาง่ายๆเลย ติดโรงเรียนบ้านโคกวังโปงนะคะเลาะรั้วตามโรงเรียนเข้ามา ก็จะหาไม่ยากค่ะ
มีเบอร์เบอร์มือถือหรือว่า
อ๋อเบอร์โทรที่ติดต่อนะคะ จะมีสองเบอร์นะคะ เบอร์แรก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ห้า สาม ศูนย์ นะคะ ส่วนเบอร์ที่สอง ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สี่ เจ็ด ค่ะ
ในไงวันนี้ Point Club นะคะ ขอบคุณพี่เมย์มากนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะซักอบรีดนะคะ ก็เชิญได้นะคะที่เมย์ซักอบรีดค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะและตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับลูกค้าของเมย์ซักอบรีดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่กันนะคะ ว่าคุณแม่ใช้บริการใดบ้างกับเมย์ซักอบรีดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ คุณแม่มะลิวัลย์ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบคุณแม่ใช้บริการของเมย์ซักอบรีดอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ ใช้ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าเพราะอะไรถึงได้มาเลือกใช้ที่เมย์ซักอบรีด
หนึ่ง เขาซักสะอาดแล้วมันก็หอมมาถึงบ้านแม่
อ๋อ
ทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
แม่เลยชอบ
แล้ว
แม่เลยเอาไป
<laughs>
สองชิ้นสามชิ้นแม่ก็เอาไปเขาซักแล้วก็รีด
ค่ะ
หอมๆนะลูกก็จะพูดอย่างนี้เขาก็ทำดีมาก
<laughs> อ๋อค่ะแล้วมีการสะสมแต้มหรือว่าใช้บริการเป็นแบบรายเดือนหรือ
ก็ให้เขาสะสม
อ๋อ
ค่ะ มี
ยังไงวันนี้นะคะทางอ่าเราก็ได้สัมภาษณ์ทางลูกค้าซึ่งยืนยันจริงๆนะคะว่าหอมมากค่ะ
เออค่ะ ค่ะ ยืนยันเลยค่ะ หอมมากค่ะ สะอาดมาก
<laughs> ค่ะ
นิดๆหน่อยๆแกจะทำให้มันเนียบเลย
อ๋อค่ะถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เราขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
나 도 행
ค่ะ
ค่ะ
복한 생각에 이야기를 쓰지만 모든 게 바람일 뿐이라고 여전히 난 행복한 걸 우린 함께 있고 이제 시작인 걸 끝은 없는 걸.